สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ คลิปนี้มาดูตารางการรับเงินกลุ่มเปราะบางครับ ว่าจะได้รับกี่บาททั้งเงินปกติและเงินเยียวยาในช่วงที่รัฐบาลจะมีการเยียวยาโควิด สิบเก้า นี้ครับ ดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปีก่อนนะครับ เด็กแรกเกิดถึง หก ปีครับวันที่ สิบ จะได้รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ โอนเข้าบัญชีแม่นะครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับหกร้อยบาทนะครับ และก็ในเดือนเดียวกันนี้จะได้รับเยียวยาโควิดของเดือนพฤษภา หนึ่งพัน และของเดือนมิถุนายนอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน นะครับ สีแดงนี่นะครับ รวมทั้งเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปีปกติ หกร้อย บวกกับเงินเยียวยา สองพัน รวมเดือนมิถุนายนจะได้รับ สองพันหกร้อย บาทนะครับ ทีนี้ส่วนว่าเงินเยียวยานี้จะได้รับพร้อมกันกับวันที่ สิบ มิถุนายนหรือไม่ รอฟังข่าวจากพม.อีกครั้งนะครับ ตอนนี้พม.และกระทรวงการคลังกำลังกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายอยู่นะครับ จะว่าจะจ่ายวันใด จ่ายซ้ำกับมาตรการอื่นหรือไม่อย่างไร รอฟังข่าวอีกนะครับ เดือนกรกฎาคมรับวันที่ สิบ กรกฎาคม เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หกร้อย ส่วนเงินสีแดง หนึ่งพัน นี้เป็นเงินเยียวยาโควิด ก็ยังไม่ทราบวันเหมือนกันว่าจะได้วันไหนแต่ได้ในเดือนกรกฎาคมตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เดือนกรกฎาคมก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อย ทั้งสองเงินรวมกันนะครับ สรุปทั้งเงินปกติและเงินเยียวยา สอง เดือนมิถุนาและกรกฎาคม ก็จะได้ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ โอนเข้าบัญชีแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดไว้นะครับ ผู้พิการครับก็ลักษณะเดียวกันครับ ผู้พิการรับทุกวันที่ สิบ นะครับ เดือนมิถุนาก็รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็รับเยียวยาโควิดของเดือนพฤษภา หนึ่งพัน และของเดือนมิถุนา หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน ก็สองเงินรวมกันก็ได้ สองพันแปดร้อย บาทครับในเดือนมิถุนายน เช่นเดียวกันครับ เงิน สองพัน ยังไม่ทราบว่าจะโอนวันที่ สิบ พร้อมกัน หรือว่าโอนหลังวันที่ สิบ รอฟังพม.แถลงข่าวอีกครั้งนะครับ กรกฎาคมก็เช่นเดียวกันได้ แปดร้อย ปกติกับ หนึ่งพัน เยียวยา กรกฎาคมก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อย สองเดือนรวมกันครับ ผู้พิการได้ทั้งสิ้น สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ทุกเงินนะครับ ทั้งเงินปกติและเงินเยียวยา จะเห็นว่าเงินเยียวยามี สามพัน ครับ ตามตัวหนังสือสีแดงนี้นะครับ ตัวหนังสือสีดำนี้ก็คือเงินที่เคยได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ผู้สูงอายุครับก็แบ่งเป็นสี่กลุ่มครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็รับหกร้อยบาทนี่คือเงินปกตินะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ก็รับเจ็ดร้อยบาทแปดสิบถึงแปดสิบเก้า ก็รับแปดร้อยบาทเก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน นี่คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามปกติวันที่สิบมิถุนายนก็จะได้รับ ส่วนเงินบวกเงินเยียวยาตัวหนังสือสีแดงนี้ก็คือเป็นเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ของเดือนพฤษภาและมิถุนาเดือนละพัน รวมกันเป็น สองพัน นะครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับ สองพันหกร้อย ในเดือนมิถุนายน และเดือนกรกฎาคมก็จะได้รับทั้งปกติและเยียวยาโควิด หนึ่งพัน ก็รับอีก หนึ่งพันหกร้อย รวมสองเดือน กลุ่มอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับทั้งสิ้น สี่พันสองร้อย บาททั้งเงินปกติสีดำนี่นะครับได้วันที่สิบ และเงินเยียวยาสีแดงนะครับ รวมทุกเงิน สี่พันสองร้อย บาทนะครับ กลุ่ม เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รวมทุกเงิน ได้รับ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับในสองเดือนนี้ โดยแยกเดือนมิถุนาก็ได้ สองพันเจ็ดร้อย กรกฎาคมก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดือนมิถุนายนได้ สองพันแปดร้อย ครับปกติกับเงินเยียวยา และกรกฎาคมได้ หนึ่งพันแปดร้อย ปกติ แปดร้อย กับเงินเยียวยา หนึ่งพัน รวม ทั้งสองเดือนได้ สี่พันหกร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดือนมิถุนายนได้ สามพัน ครับเป็นเบี้ยยังชีพปกติ หนึ่งพัน และเงินเยียวยา สองพัน คือของสองเดือนพฤษภากับมิถุนายนนะครับ รวมมิถุนาได้ สามพัน กรกฎาคมได้อีก สองพัน รวมทั้งสองเดือนได้ทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับ ทั้งหมดก็คือตารางการรับเงิน ทั้งเงินปกติและเงินเยียวยา ที่จะได้รับในช่วงสองเดือนนี้ก็คือเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาคมครับ สวัสดีครับ